นี้เป็นเรื่องที่คุณรังสิมาไปติดตามสถานการณ์มาเรื่องของรถไฟ
ใช่ตลาดนัดรถไฟใช่ค่ะเมื่อวานดิฉันลงพื้นที่ไปนะคะเพราะว่ามีการเกิดกรณีพิพาทกันเกิดขึ้นมีการปะทะกันอย่างเล็กน้อยด้วยในช่วงเช้านะคะดิฉันประมวลเหตุการณ์มาให้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างเดี๋ยวคุณผู้ชมไปชมรายงานพิเศษชิ้นนี้พร้อมกันเลยค่ะ
ตลาดนัดรถไฟนะคะ อืม ค่ะ ค่ะ
การย้ายเข้าสู่พื้นที่ใหม่ของบรรดาผู้ค้าตลาดนัดรถไฟยังคงไม่สามารถทำได้เสร็จสิ้นทำได้เพียงแค่ส่วนเดียวเท่านั้นเพราะในช่วงวันที่ 4 มิถุนายนผู้ค้าได้เข้าไปเตรียมพื้นที่แต่ถูกชายกลุ่มหนึ่งเข้ามาขัดขวางและเกือบจะมีการปะทะกัน แต่ทางบรรดาผู้ค้าได้ล่าถอยออกมาเพราะเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยเนื่องจากคนกลุ่มดังกล่าวอยู่ในเครื่องแบบชุดคล้ายคนรับราชการทหาร
ก็เนี่ยค่ะจะมี คนกลุ่มนี้ที่นั่งอยู่ พาเข้าไปดูเฉยๆไม่ได้ว่าไปทำอะไรคือเข้าไปดูในสถานที่ว่าอยากจะรู้ว่าทำไมถึงเข้าไม่ได้ นี่ก็จะมีผู้ชายใส่ชุดดำเขาก็จะเดินเข้ามาเลย ทางเนี่ยนะคะ นั่งทานเหล้ากันอยู่คนเนี้ยที่เขากำลังชี้อยู่เนี่ยคือเนี่ยคนเนี้ยที่เขาพูดประมาณเหมือนข่มขู่ กับ ลุงที่ใส่เสื้อเหลืองเขาจะยืนอยู่ตรงฝั่งตรงด้านเนี้ยแล้วก็จะมีลุงคนนี้กำลังเถียงกับทหารคนที่เขาอยู่บนมอเตอร์ไซค์สักครู่เนี้ยค่ะพอคนนี้เหมือนกับเขาได้ยินว่าฝั่งนี้มีทะเลาะกันเขาก็เลยจะเดิน เข้ามาตรงนี้ก็ไม่เข้าใจอะค่ะว่าทำไมถึงเข้าไม่ได้เพราะว่าตอนแรกก็ตกลงกันแล้วว่าจะไปขายกันที่นู่นนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าโอเคให้ขายต่อที่นู่นถึง5 เดือนแต่พอวันนี้เราไปเงี้ยเราเข้าไม่ได้ก็จะไปเจอกลุ่มผู้ชายเนี้ยค่ะตรงเนี้ยที่แต่งชุดคล้ายทหารแต่เราไม่แน่ใจว่าเขาใช่หรือเปล่าค่ะ
ทางทีมข่าวคมชัดลึกทีวีจึงได้เดินทางไปตรวจสอบในพื้นที่ตลาดใหม่ซึ่งอยู่ใกล้กับที่เดิม100 เมตรและเลี้ยวเข้าไปในซอย300 เมตรเป็นพื้นที่ว่างมีคลังสินค้าหนึ่งหลังแบบชั้นเดียวขณะนี้นะคะที่ฉันกำลังอยู่ที่โกดังใหม่ค่ะซึ่งเป็นตลาดนัดรถไฟแห่งใหม่ที่จะมีการย้ายจากที่เก่าเพื่อมาอยู่ที่นี่และพอมาถึงแล้วนะคะคุณผู้ชมจะเห็นว่าในพื้นที่เนี่ยมีการทาสีล็อกเตรียมเอาไว้เพื่อที่จะแบ่งให้กับพ่อค้าแม่ค้านั้นเข้ามาทำการค้าขายค่ะแต่ว่าตีเอาไว้ได้เพียงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นยังมีส่วนฝั่งตรงข้ามที่ยังไม่ได้เตรียมเนื่องจากว่าพ่อค้าแม่ค้านะคะบอกว่ามีมาเฟียที่คุมอยู่ที่นี่เพื่อไม่ให้เข้ามาทำการค้าขายค่ะ มันมีมาเฟียยังไงบ้าง
คือว่าเขาบอกว่าตรงนี้ไม่ให้เข้ามาขายมันมีคนดูแลอยู่
ค่ะ
ก็คือมาเฟียก็คือพวกมีสีแต่เรากลางคืนเราไม่รู้ว่าสีไหนเพราะว่าแต่งชุดดำชุดสวรีมาแล้วเราพวกพ่อค้าเนี่ยแม่ค้าเราก็มาตามสัญญากับผู้ว่าการว่าให้เราย้ายอยู่นี่5 เดือนเราว่ามากันแล้วเมื่อเช้าเราจับฉลากล็อกกันเมื่อคืนเราเข้ามาทำกันแล้วก็ทำได้แค่ครึ่งเดียวเขาก็เอาชายกันมาล้อมเขาก็มาเอาแมคโครไม่ให้มาล้อมแมคโครไม่ให้แมคโครทำต่อ เขาก็ไล่แมคโครออกไปเขาบอกพื้นที่นี้มาทำไม่ได้
ความหวาดกลัวผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ใหม่ทำให้บรรดาผู้ค้าไม่กล้าเข้าไปดำเนินการใดๆต่อ
คือตอนนั้นประมาณสักเวลาประมาณ ทุ่มกว่าทางตลาดก็เข้าไปอยู่ด้านใน ไปตีเส้นอะไรเรียบร้อยสักประมาณช่วง2 ทุ่มมีชายฉกรรจ์มาคือล้อมทางเข้าทั้งหมดเราไม่สามารถออกจากที่นั่นได้เลยครับที่นี่มันเหมือนบ้านหลังที่สองของพวกผมอะ ทุกคนมีภาระหมด ไม่ว่าจะเป็นค่ารถค่าเทอมค่าอะไรแล้วแต่ คนร่วม 2,000 คนนะฮะที่อยู่ที่นี่จะไม่มีที่ทำมาหากินพูดง่ายๆว่าอย่างผมเนี่ยผมพูดได้เลยว่าผมอยู่ที่เนี่ย ถือว่าเป็นที่ที่แบบว่าสร้างรายได้ให้ผม และทำให้ผมมีทุกวันนี้มีเงินใช้มีเงินจ่ายค่ารถค่ารายได้ก็คือที่นี่
และจากข่าวที่ถูกนำเสนอไปก่อนหน้านี้ว่ามีมาเฟียเรียกเก็บค่าพื้นที่ในตลาดนัดรถไฟทางผู้ค้าก็บอกแบบนี้ค่ะ
ก็มาเฟียนี่ไม่จริงเลยนะคะเป็นข่าวที่ตั้งขึ้นมาเองส่วนมาเฟียพี่โรจน์เนี่ยคือเจ้าของตลาดใช่เป็นเจ้าของตลาด ที่พวกดูแลพวกเราส่วนเงิน150 บาทที่เก็บเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของค่าดำเนินการใช่
ดูแลด้านเรื่องไฟความสะอาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
ใช่
แล้วทางพวกเรายินดีที่จะจ่ายหรือว่าโดนข่มขู่ไหมคะ
เรายินดีที่จะจ่ายอยู่แล้วไม่ได้มีการข่มขู่ค่ะ
ไม่ได้มีการแบบ
นะคะ
บังคับให้จ่ายอ่ะ
และอยากจะบอกว่าพี่โรจน์นี่เป็นคนที่ใช่เป็นคนดีคนหนึ่ง
ค่าใช้จ่ายมันยอมรับได้คือเหมือนกับว่าเราช่วยเหลือกันอยู่กันแบบครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะค่ะมันไม่ได้มากเกินไป
ให้เราไปจัดการกันเองเราก็กลัวเหมือนกัน
ใช่เขาบอกว่าให้เราเข้าไปได้เข้าไปขายได้นะลูกความปลอดภัยมันไม่มีใช่ไหมฮะ
อะไรคือไม่ปลอดภัยคะ
ก็อย่างเงี้ยเนี่ยมีชายชุดดำอย่างเงี้ยไปอยู่อย่างเงี้ยมีทหารอะไรอย่างเงี้ยลูก
ตอนที่นักข่าวเข้าไปเนี่ยไม่มีแล้วก็มีคนให้ข่าวว่าไม่มีมาเฟียมีแต่ที่เนี่ยแหละคือมาเฟียในขณะที่ในความเป็นจริงเนี่ยพวกเราพ่อค้าแม่ค้าที่เดือดร้อนเรียกร้องกันเนี่ยรู้ดีว่ามาเฟียเนี่ยใช่มันเกิดอะไรขึ้นกับพวกเรา
พี่ของเหลือเยอะขนาดไหน
ก็เยอะครับหลายหมื่นเดือดร้อนเยอะครับสิ้นเดือนผมก็มีรายจ่ายเยอะครับทุกคนมีรายจ่ายครอบครัวผมรับผิดชอบ
ทางผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยบอกว่าเรื่องขัดแย้งนี้มาจากผลประโยชน์การเก็บค่าเช่าที่จอดรถของคนกลุ่มเดิมและยืนยันถึงความปลอดภัยในพื้นที่แห่งใหม่
ผมสั่งทางตำรวจรถไฟไปแล้วนะครับแล้วก็ประสานงานกับตำรวจสน.บางซื่อไปแล้วนะครับผมก็บอกกับทางคนที่เป็นคนดูแลพวกเขานะฮะคุณจรินนะฮะบอกว่าถ้ามีปัญหาก็โทรบอกผมด้วยแต่คิดว่าไม่น่าจะมีนะพวกนี้ก็พูดกันแล้วทางกลุ่มอีกกลุ่มนึงเขาก็โอเคนะฮะก็พูดกันรู้เรื่องนะฮะไม่มีอะไรเพราะผมรับรองอยู่แล้วฮะปลอดภัยครับตอนนี้กรุงเทพนะฮะกรุงเทพถ้าเป็นชายแดนก็ไปอย่างในกรุงเทพนะฮะ
การย้ายเข้าไปขายในพื้นที่ใหม่ทางบรรดาผู้ประกอบการร้านค้ายินดีและปฏิบัติตามเพราะเห็นความจำเป็นที่ต้องนำพื้นที่เก่าไปเตรียมสร้างรถไฟฟ้าสายสีแดงแต่พวกเขาร้องขอเพียงแค่ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินในการค้าขายอีก 5 เดือนที่กำลังจะเริ่มต้นนับจากนี้ รัฐชัยธรรมชัยถ่ายภาพ รังสิมา สฤงคารนฤมิต คมชัดลึกทีวี รายงาน
ค่ะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเห็นทางพ่อค้าแม่ค้านะคะที่ตลาดนัดรถไฟเองบอกว่าจะไม่ยอมเข้าไปตรงนี้แล้วเพราะว่ามีมาเฟียอยู่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
ค่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยวเราไปพูดคุยเรื่องนี้นะคะกับท่านผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยคุณประภัสจงสงวนค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีคุณเมษาใช่ไหมฮะคุณรังสิมาครับผมและท่านผู้ฟังครับ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะคุณประภัสคะค่ะเรื่องที่จะให้ทางพ่อค้าแม่ค้าตรงตลาดนัดรถไฟนะคะ
ครับผม ครับผม
ย้ายไปตรงแถวหลังอินสแควร์เองอะค่ะแล้วเขาเข้าไปเมื่อวานนี้เขาบอกว่ามันมีมาเฟียแล้วตกลงข้อเท็จจริงเป็นยังไงคะ
ตรงนั้นเนี่ยก็จบแล้วนะครับนะฮะผมเรียนคือว่าตรงนั้นเนี่ยครับเดิมเนี่ยมันก็มีพื้นที่ซึ่งมีคนที่เข้าไปหาประโยชน์นะฮะ
ค่ะ
อยู่ตรงนั้นนะครับแล้วก็พอทางนี้จะเข้าไปนะครับ
ค่ะ
แล้วทางกลุ่มเดิมเนี่ยเขาไม่ได้ข่าวว่าจะมีการเก็บเงินเก็บทอง เขาก็เลยนะฮะมองว่านะครับว่าควรจะต้องมีส่วน
ค่ะ
นะครับแต่เมื่อวานไปเคลียร์กันแล้วนะครับผมก็เข้าไปในพื้นที่แล้วก็เคลียร์แล้วว่าตรงนี้เนี่ย รถไฟให้มาอยู่นะครับเพราะว่าเราต้องการจะใช้พื้นที่ที่ตรง ตลาดรถไฟเดิมนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เคลียร์แล้วว่าไม่มีการเก็บเงินเก็บทองนะครับ มีแต่ว่ามีการเรียกเก็บค่าน้ำค่าไฟนะครับแล้วก็ค่าเก็บขยะนะครับซึ่งนั่นเป็นเรื่องปกติที่ต้องใช้ในการดูแลนะฮะแต่เรื่องของเก็บ
ค่ะ
ค่าพื้นที่เนี่ยไม่มีนะครับ
ค่ะแสดงว่าเป็นการเข้าใจผิดของกลุ่มผู้ค้าเหรอคะ
ไม่ใช่เป็นกลุ่มที่เขาอยู่ในพื้นที่อยู่ก่อนนะฮะตรงนั้นเนี่ย
ค่ะ
อืม
นะฮะก่อนหน้านี้นะฮะมีการคือ
ค่ะ
กลุ่มนี้เป็นกลุ่มซึ่งนะฮะกลุ่มที่เมื่อวานเข้ามาขัดขวางเนี่ยครับ เขาเป็นกลุ่มที่เขาไปเช่าต่อจากนะฮะเช่าต่อจากคนซึ่งเคยทำสัญญาเช่ากับการรถไฟเมื่อนานมาแล้วนะฮะแต่สัญญา
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
นั้นก็หมดไปแล้วนะครับหมดไปแล้วนะครับ
อืมๆ อืมค่ะ
นะฮะสัญญานั้นเลิกไปแล้วแล้วก็ทางนี้เนี่ยก็ยังใช้พื้นที่อยู่โดยใช้เป็นพื้นที่จัดจอดรถนะครับในช่วงวัน
ค่ะ
อะไรฮะศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรเนี่ยครับเ
อืม
ค่ะ
ขาเก็บเงินค่าจอดรถนะครับเขาเป็นคน ดูเรื่องจอดรถนะครับพอทางนี้เข้ามาเนี่ยมันเกิดปัญหานะฮะเมื่อวานนี้เข้าไปเคลียร์แล้วว่าทางเขาเนี่ยก็ไม่มีสิทธิ์ในพื้นที่นะฮะนะครับ
ค่ะ อืมๆ ค่ะก็แสดงว่ากลุ่มพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดนัดรถไฟเนี่ยสามารถเข้ามาค้าขาย
ใช่ครับใช่ครับเมื่อวานนี้ทางผู้ที่เป็นคนบริหารคุณจรินนะฮะที่เป็นคนทำเป็นโต๊ะโขของตลาดนัดรถไฟเนี่ยเมื่อวานก็มาพบกันแล้วก็คุยกันเรียบร้อยแล้วครับว่าสามารถเข้ามาได้แล้วผมก็บอกถ้ามีปัญหาอะไรโทรบอกแล้วกัน
ที่บริเวณนี้ได้ ค่ะ
นะครับและจากตั้งแต่เมื่อวานตอนบ่ายๆนะครับจนถึงวันนี้ก็ไม่มีใครโทรมาแจ้งอะไรนะฮะก็คิดว่า
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
น่าจะเรียบร้อยแต่ที่ผมตอนนี้เพิ่มผมประชุมกรรมาธิการอยู่นะครับที่สภา
แต่ว่า ค่ะ
ถ้าเสร็จแล้วเนี่ยคงจะแวะเข้าไปดูกันแต่อย่างที่เรียนนะครับว่าไม่มีใครแจ้งอะไรว่ามีปัญหาอะไรกันอีกนะฮะแล้วก็ผมก็ได้สั่งให้ทางตำรวจรถไฟเนี่ยครับ
อืม
ให้ส่งนอกเครื่องแบบไปคอยดูด้วยนะครับว่ามีอะไรหรือเปล่านะครับ
ค่ะล่าสุดค่ะท่านทางกลุ่มผู้ค้าเนี่ยเขาได้ไปโพสต์ใน
ครับผม
Facebook บอกว่าจะไม่ย้ายเข้าไปในที่หลังอินสแควร์เพราะว่าเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของบรรดาพวกพ่อค้าแม่ค้าค่ะ
ครับ ผมว่าอันนั้นคงเป็นความเห็นของคนบางคนมั้งฮะแต่ว่าผมไม่ใช่ทั้งหมดนะครับเพราะเมื่อวานก็คุยกันรู้เรื่องแล้วนะฮะ นะครับคือผมเรียนอย่างนี้ครับว่านะฮะว่าพื้นที่ตรงถ้าเขาไม่อยู่เนี่ยครับก็หมายความว่าจะค้าขายอะไรไม่ได้อันนี้เป็นเรื่องของเขานะฮะเพราะว่าพื้นที่
ค่ะ อืมๆค่ะ
อืม
ที่โกดังเดิมนะครับที่พื้นที่เดิมเนี่ยอันนั้นเราต้องเข้าไปใช้พื้นที่แล้วก็ก่อสร้างนะครับ นะผมคงปล่อยให้
อืม
นะฮะให้แบบมันเกิดปัญหาแล้วก็ทำให้การก่อสร้างมันหยุดนะฮะเราก็ต้องมีการ
ค่ะ
นะครับทำให้เกิดความล่าช้าไปทางโครงการซึ่งมันจะเสียหายกับส่วนรวมเนี่ยไม่ได้นะครับครับผม
ค่ะ ค่ะท่านผู้ว่าคะแสดงว่าเราหลังจากที่มีการเจรจากันแล้วเราก็ได้มีการแจ้งไปที่ผู้ค้าแล้วใช่ไหมคะว่าให้เขาสามารถเข้ามาได้
แจ้งที่คุณจรินเนี่ยนะฮะ คุณจรินเนี่ยเป็นหัวหน้าทีมของทั้งหมดนะครับและเป็นคนที่เป็นคนดูแล
อืม
อืม
ตรงนั้นนะครับ นะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็แจ้งแล้วแล้วก็ตกลงรับปากกันเรียบร้อยแล้วอย่างที่ผมเรียนนะครับว่านะครับ ที่เราจัดที่ให้นะครับอันนี้เป็นการช่วยเหลือนะครับจริงๆแล้วโดยข้อเท็จจริงและโดยข้อกฎหมายเราไม่จำเป็นต้องทำอะไรให้เลยนะฮะเพราะท่านบุกรุกกันหมดเลยนะครับ
อืม ค่ะอืม
นะฮะเพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยก็เห็นใจกันซึ่งกันและกันผมว่าโอเคนะผมให้ที่แต่ว่าให้อยู่แค่5 เดือนเพราะว่าคุณจรินก็บอกเขามีที่ใหม่เขาจะเอาคน
ค่ะ
ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยนะครับไปอยู่ที่ใหม่ที่ศรีนครินทร์นะครับเพราะฉะนั้นก็
อา ค่ะ
ไม่ว่ากันก็ช่วยกันนะฮะก็ช่วยกันแต่ก็พยายามทำดีที่สุดแล้วเมื่อวานมีปัญหาผมก็เข้าไปเคลียร์ให้นะครับ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ก็เคลียร์แล้วนะครับแล้วก็ที่ผมเรียนนะครับว่าตั้งแต่เมื่อคืนเมื่อวานตอนบ่ายนะครับผมเข้าไปประมาณสัก3
ค่ะ
โมงจนกระทั่งถึงวันนี้นะครับถึงเวลาตอนนี้ ไม่มีใครแจ้งว่ามีปัญหาอะไรนะครับซึ่งผมเชื่อว่าถ้ามีปัญหาเนี่ยเขาคงจะแจ้งมาแล้วล่ะครับ
อืม
ค่ะ
ค่ะค่ะได้ค่ะแล้วช่วงบ่ายวันนี้
นะครับครับเพราะทุกคนมีเบอร์โทรศัพท์ผมหมดนะฮะ
ค่ะแล้วช่วงบ่ายวันนี้จะลงไปในพื้นที่ใช่ไหมคะ
บ่ายๆครับเดี๋ยวผมเสร็จประชุมผมจะแวะไปดูครับ
ท่านผู้ว่า อ๋อค่ะ
ค่ะ
นะครับครับผมครับผมครับสวัสดีครับ
ได้ค่ะขอบคุณมากนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะนะคะก็คุณประภัสร์จงสงวนผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยบอกว่าเมื่อวานนี้เข้าไปเจรจาด้วยตัวเองเลยนะที่จุดดังกล่าวนะคะแล้วก็พูดคุยกันเรียบร้อยแล้วแล้วกลุ่มที่มีการกล่าวอ้างว่าเป็นมาเฟียนั้นผู้ว่ายืนยันว่าไม่ใช่มาเฟียนะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ อืม
นะคะบอกว่าเป็นคนที่เคยมีการเช่าอยู่กันมานานแล้วแต่ตอนนี้มีการเจรจาแล้วว่าคุณไม่มีสิทธิ์มันเป็นที่ของการรถไฟนะคะ
ค่ะ ก็ต้องรอดูอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าบ่ายวันนี้ทางผู้ว่าเองก็จะลงไปในพื้นที่แต่ว่าตัวทางผู้ค้าเองเนี่ยเหมือนจะยืนยันออกมาใน Facebook ว่ายังไงก็ไม่ไปนะ
ใช่
ต้องรอดูอีกทีก็แล้วกันค่ะ
นะคะก็บรรยากาศน่ากลัวซะอย่างนั้นตามที่คุณรังสิมาไปสำรวจดู
ก็ดูตามภาพคุณเห็นใช่ไหมในระหว่างที่ฉันกำลังสัมภาษณ์แหล่งข่าวอยู่เนี่ยนะคะในบริเวณโกดังแห่งใหม่เนี่ยมีคนคนหนึ่งผมยาวๆหน่อยหยิกๆด้วยเป็นผู้ชายขี่มอเตอร์ไซค์ครึ่งบนเนี่ยใส่เสื้อลายพราง
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ
นะคะขี่มอเตอร์ไซค์มาวนดูหนึ่งรอบแล้วก็ออกไปแล้วก็มีมาวนอีกรอบหนึ่งดิฉันก็เลยออกดีกว่า <laughs> ค่ะ
อืม อืม อื ม อืมนะคะคงว่ากันวันนี้คงจะรู้ละค่ะเพราะว่าทางผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยเองจะลงไปดูพื้นที่ด้วยตนเองเลยนะคะ
ค่ะ